Good morning everyone. Let's go to work. ไปทำงานกันค่ะ เช้าๆหิมะตกสูงมากเลย เมื่อวานกวาดหิมะไปสองรอบ เช้าตื่นมาท่วมอีกแล้ว ฤดูหิมะมาแล้วค่ะ แย่เลยตรงที่ว่าเราทำงานสองที่ ที่บ้านพักตากอากาศก็ต้องไปกวาดหิมะนะคะ นี่คืองานใหญ่เลย ช่วงหน้าหิมะเนี่ย ไปกวาดหิมะสองบ้านเลย บ้านพักตากอากาศกับบ้านในเมืองนะคะ แต่มันก็เป็นการออกกำลังกายอะเนาะในช่วงหน้าร้อนอะเมื่อก่อนก็ไปเล่นสกี เดี๋ยววันไหนหยุดว่างๆ เดี๋ยวจะไปลานสกีนะคะ ไปถ่ายเขาเล่นสกีกัน อีกหน่อยนี่อากาศติดลบแบบฮารุโหดนี่คือหนาวเจี๊ยบเลยนะ วันนี้แค่2องศานะคะเช้าเนี้ย วันนี้จะเดินเร็วนิดนึงเพราะว่าออกสาย ออกบ้านสายวันเนี้ย ก็จะเดินเร็วนิดนึง ไปค่ะ ไปด้วยกันดูหิมะสวยๆไป อันนี้ยังไม่สูงนะคะ ปีที่แล้วนี่สูงเกือบท่วมหัวนะคะ หิมะลมแรงมากเลยกำลังคิดว่าจะเดินไปทางตรงไหนดีนะวันนี้ เดินทางใหม่แล้วกันเนาะ เดินเร็วหน่อย เดินทางใหม่ ให้เพื่อนๆดูถนนเส้นใหม่ไปด้วย ซีรีส์เกาหลีเช้าๆนี่วันเสาร์นี่ยังไม่มีรถนะคะ สวยงามไหมคะ ซีรีส์เกาหลี <laughs> ซีรีส์เกาหลีค่อยสวยงามไหมเนี่ยช่วงใกล้คริสต์มาสนะหิมะเขาจะไอ้นี่ละ เส้นทางนั้นเป็นเส้นทางประจำทางลัด วันนี้เราจะไปทางนี้ เราจะเดินทางนี้ เดี๋ยวขอสวมถุงมือนิดนึงนะ เช้าๆนี่วันเสาร์นี่ยังไม่มีใครตื่น อากาศมันเย็น ดูซิว่าเราเดินเส้นเนี้ย จะไปถึงที่ทำงานกี่นาที ถ้าวันไหนแดดดีจะไปเลาะ ฝั่งริมแม่น้ำนะ พาไปเดินเลาะฝั่งริมแม่น้ำ สวย ไปค่ะเดินไปด้วยกันเรื่อยๆเตะหิมะไปด้วย <laughs> เตะหิมะไปด้วย ถุงมือมันคับสวมไม่ได้ เนี่ยรถตักหิมะนะจอดอยู่เนี่ย เช้าๆนี้เขาจะมาตักหิมะกัน เงียบสงบลมแรงมากเลยพี่น้องเลย ลมแรงปลิวหิมะมาเข้าลูกตา <laughs> เนี่ยหน้าหนาวไม่มีอะไรให้ดูหรอกเนี่ย อันนั้นเป็นหิมะนะคะที่เป็นมัวมัวมืดๆนะหิมะมันลงทั้งวันทั้งคืนนะ เช้ายังไม่มีใครตื่น หิมะเริ่มเกาะใบไม้แล้วเพราะว่า วันนี้2 องศามันอุ่นไง เช้าเนี้ย2 องศานี่ถือว่าอุ่นนะ <laughs> บางบ้านเขาก็ประดับไฟสวยเชียวนะคะ แบบนั้นนะ โอ้ยดูลมสิ ลมมันปลิวแรงมากเลยนะ หิมะเข้าตา หิมะเข้าตา ถนนเส้นนี้ก็สวยงามนะ ไอ้ที่กล้องสะเทือนไม่ใช่อะไรนะ อากาศเย็น <laughs> อากาศเย็นแล้วก็เดินไปด้วยถือไปด้วย หิมะลงปลิวเข้าลูกตานะพี่น้อง ถ่ายเดินไปด้วยกันนี่แหละ ดูหิมะไปเรื่อยๆ ดูแล้วเส้นนี้น่าจะไกลกว่าเส้นนู้นนะเนี่ย เนี่ยค่ะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในเมืองนะคะ ก็จะเป็นเมืองเล็กๆอย่างนี้แหละ อยู่กันแบบ บ้านๆฝรั่งชนบท การใช้ชีวิตเขาก็เหมือนคนบ้านเราแหละ ช่วงหน้าหนาวก็ต้องเตรียมฟืนไว้ จุดเตาผิง หน้าร้อนก็ไปผ่าฟืนเตรียมไว้ แต่ที่นี่เครื่องไม้เครื่องมือเขาทันสมัยไง ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนะ ถนนเนี่ยไม่ว่างหรอก คนเฒ่าคนแก่ เด็กๆเขาออกมาวิ่งออกกำลังกายกันเช้าๆพา จูงหมาจูงแมวมา เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าสวนสาธารณะมุมมืดแล้วนะ <laughs> ว่าตอนแรกว่าจะเดินตรงไป เลี้ยวหน้าโรงเรียน เลี้ยวตรงนี้แล้วกัน เสียงรถเขาเกตหิมะแล้ว ค่ะ เราจะเลี้ยวตรงนี้ เลี้ยวเข้าสวนสาธารณะดูดิ หิมะเนี่ยสูงเลย เดินยาก เพราะว่าหิมะมันตกสูงมากเลย เขาจะกวาดถนนตรงเนี้ยให้คน เฒ่าคนแก่ทุกวันนะคะ เทศบาลเขา ชอบสวนนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ชอบไฟอ่ะ ชอบไฟที่เขา เปิดไว้ทั้งคืนอย่างเงี้ย ไอ้ที่เป็นรอยเนี่ยเป็นรอยหมารอยกระต่ายนะ เวลาเขาย่ำลงไปที่หิมะแล้วจะเป็นรอย ฝั่งนี้ก็มุมนี้ก็สวยไปอีกแบบนะเนี่ย เนาะ เดินอ้อมมาฝั่งนี้ ไกลกว่าฝั่งนู้น เพราะว่า <laughs> มันไกลกว่า 12 นาทีแล้วนี่ยังไม่ถึงที่ทำงานเลย ปกติถ้าเดินเส้นนู้นนะ10 นาทีถึงละ วันนี้น่าจะ15 นาทีได้มั้งเนี่ย ดูกันไปยาวๆ พี่น้องดูกันไปยาวๆ ไปด้วยกันแบบยาวๆเลย เป็นเพื่อนกัน ดูหิมะเขาเกาะต้นสนสวยงามมากเลยนะคะ ดูด้วยตาเปล่านี่แบบสวยอะ เอาเลาะไปเรื่อย <laughs> พาเลาะไปเรื่อย ช่วงหน้าร้อนจะพาคนแก่มาเดิน ตรงสวนสาธารณะเนี่ย อุ้ยหิมะมันหนามันเดินยาก โค้งไปเครงมานี่มันสูงจริงนะเนี่ยพี่น้องเนี่ยดูตรงนี้ดิ สูงเกือบถึงเข่าแล้วนะ ต้นไม้เขาใหญ่มากเลยนะ อย่าตาลายเด้อ คือตรงนี้ถ้าอีกเส้นหนึ่งมันเดินตรงมาเลย เส้นนี้มันโค้งไง ฝั่งนี้มันโค้ง ค่อยเดินก็ต้องมองทางด้วยเพราะว่ามัน หิมะมันสูง เดี๋ยวสายๆเขาจะมาไถแต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี่เขาจะมาช้านิดนึง ถ้าเป็นวันธรรมดาปกติเขาก็ทำงานกันแต่วันแต่เช้าเลย ช่วงหน้าร้อนนี่งาน ไถหิมะนี่ ทำทุกวัน ช่วงหน้าหนาวพูดผิดอีกแล้ว พูดไม่ผิดก็ไม่ใช่ยายฉิมสิเนาะ เป็นไงคะเมืองที่ค่อยอยู่ โล่งไหมคะ ผู้คนนอนกันยังไม่ตื่น ยาวไปยาวไป อู้ยลมแรง ลมแรงมาก เย็นมือ จะถึงที่ทำงานละ พาเดินจนเพื่อนๆจำทางมาทำงาน ยายฉิมได้ละ <laughs> ดูเก้าอี้ เก้าอี้ม้านั่ง หิมะเกาะ เนี่ยค่ะเขาเรียกต้นคริสต์มาสต้นสนคริสต์มาสเนี่ย พอหิมะเกาะเขาจะสวยใช่ ดูสนามเด็กเล่นไปเนาะ ตลาดก็เปิดแล้วนะคะไม่ใช่ในวันเสาร์เปิดกี่โมงกันเนี่ย ถ้าเป็นวันอาทิตย์เปิด10 โมง เสียงก็แหบแห้งพี่น้องเอ้ยอากาศมันเย็น มาถึงที่ทำงานวันนี้12 นาทีเด้อ ถึงแล้วค่ะที่ทำงานค่อย12 นาทีเลยวันนี้ช้าไป2 นาที <laughs> ทุกที10 นาที ค่ะจบแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนกลับบ้านนะ Kiitos moi moi.